ใกล้แล้วแล้วยังวะโอ้พี่น้องผู้ใดผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ว่าเร็วเร็วเร็ว <laughs> สร้างหนัง
เร็วตัวเฮ็ดตัวมือ
สร้างการ์ตูนเนี่ยสร้างการ์ตูนผู้ใดไปผ่านไปผ่านมาก็ใกล้แล้วแล้วอัน เอาพี่น้องเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ วิดีโอตัดไปเนาะพี่น้องตัดไปพอดีเลย ต่อคลิปใหม่แหน่จักหน่อยหนึงครับ ในมือวันเดียวกันครับคือมือวันพุธ วันพุธยี่สิบสามสิบบ่ มื้อนี้วันที่สามสิบบ่ สามสิบเอ็ดบ่โอ้วันที่สามสิบเอ็ดครับวันพุธที่สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสร้างบ้านใหม่ครับ โครงการสร้างบ้านใหม่เดี๋ยว
หลายคนปานนั้นวัดว่าเป็นสี่สิบห้า
เดี๋ยวสิพามาติดตาม การทำงานในจังหน่อยหนึ่งครับเมื่อกี้นี้บ่ได้ติดตามการทำงานพอดีสร้างเพิ่นทำงานครับ เพิ่นก็สิมี
บานตายบานทุ่งก็ได้ บานกระทุ่ง
เอ้ย เอ้ยมานี่มานี่ อันนี้ อันนี้ มึงไปไหนฮะฮะฮะ ใส่ใส่มันกันนะใส่มันกันนะ
ลงมาพี่
เบิ่งหน้าตากันได้ไหมในหน้าตามึงหน้าตาไม่สิป่ะ
บัวบัว
หือ
บัวกลับมาพี่
หน้าตาไม่สิป่ะ
เออจากจากเสียนลงมาหาเจ้าเนี่ย เออลงมาหาเจ้าน่ะ ลงมาหาเจ้า
มื้อวานนี่มา มือมือมือใดให้หลังเนี่ยมาหน่อยมาเนี่ย มื้อวานนี่ป่ะ
เออเออเออนะ
สองสามมือมาเป็นผู้ใดผู้เอาหมาหน่อยมาปล่อยไว้แถวนี้ครับ <laughs> คือหมาตัวนี้มันมันมานี่ครับมันมาอยู่มันมาอยู่นี่สงสัยมันก็สิประจำอยู่นี่แหละเอาของหน้าให้มันกินสงสัยสิบ่ไปไสมาไสเบิ่งซ่ง จะอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้เอาอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ เอาวันนี้มาเบิ่งบัดนี้ครับ ไม่ <laughs> อ่ะเบิ่งหลายๆมุมครับเบิ่งเบิ่งหลายๆมุมในจักหน่อยหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ ตอนเช้าอยู่ครับ อากาศค่อนข้างที่สิร้อนครับมื้อนี้ ว่ามันค่อนข้างที่สิร้อนแล้วร้อนคักๆล่ะตอนช่วงบ่ายช่วงเที่ยงมานี่ มื้อนี้ก็คาดการณ์ว่าสิสิแล้วอยู่มั้ง แล้วปั๊บนี่ก็สิวัด แล้วก็สิมุงหลังคาครับ เพิ่นสิเอาหยังมุงนี่บ่ทันได้ฮู้จักกับช่างเพิ่นอยู่
ไหนหาที่เครื่องไหน
นี่ก็ถอดแบบทับหลัง อ่ะโอเคครับเอาสำเนียงก่อนสำหรับความเคลื่อนไหวการทำงานของเงินสร้างครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ว่าเฮ็ดงานเร็วเฮ็ดงานเร็วว่าซั่นว่า ก็งานเร็วครับ งานเร็วได้มาตรฐานพี่น้อง อ่าโอเคครับเอาส่ำนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ